สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของ 2025 Lamborghini Revuelto รถที่ยกระดับซูเปอร์คาร์ไปอีกขั้นเริ่มต้นที่รูปลักษณ์ภายนอกเจ้าเครื่องนี้มีดีไซน์ ที่ไม่ผิดแนว Lamborghini ด้วยเส้นสาย ที่คมและดุดันตัวรถที่ต่ำและกว้างด้านหน้าโดดเด่นด้วยช่องอากาศขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ได้มีไว้แค่โชว์เท่านั้น แต่ยังช่วยระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์ V12 ขนาดมหึมาด้วยไฟหน้ารูปตัว Y ที่เป็นเอกลักษณ์เพิ่มความล้ำสมัย และด้านหลังที่สลักลวดลายพร้อมปลายท่อไอเสียสี่ท่อให้ความรู้สึกทรงพลังส่วนการออกแบบนี้ไม่เพียงแค่ดูดีเท่านั้น แต่ระบบแอโรไดนามิกแบบ Active ยังช่วยให้รถเกาะถนนได้ดีขึ้นทั้งในแง่ของความเร็ว และการควบคุม พูดถึงเรื่องสมรรถนะเจ้า Revuelto มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตร ที่เป็นธรรมชาติ และไม่ใช่เทอร์โบ แต่เพิ่มความเร้าใจ ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าใช่แล้ว มันเป็นไฮบริดแบบเสียบปลั๊ก แต่ไม่ต้องห่วงเลยสมรรถนะยังคงเต็มที่ด้วยกำลังรวมที่มากถึง 1,001 แรงม้าสามารถทำเวลา 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 2.5 วินาทีการควบคุม ก็เฉียบคมด้วยระบบขับเคลื่อน4ล้อ และพวงมาลัยหลังที่ช่วยให้รถมีความคล่องตัวนอก จากนี้ยังมีระบบเกียร์คลัตช์คู่ 8 สปีดใหม่ ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและรวดเร็ว มาที่ภายในกันบ้าง Lamborghini ได้ยกระดับห้องโดยสารด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยหน้าปัดดิจิตอลใหม่ ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างอิสระให้คุณได้รับข้อมูลและความบันเทิงอย่างเต็มที่ที่นั่งเป็นแบบ bucket ที่ให้ความรู้สึกสะดวกสบายแม้จะเป็นรถซูเปอร์คาร์หุ้มด้วยวัสดุ Alcantara และคาร์บอนไฟเบอร์สุดหรูอีกทั้งยังมีระบบเสียงระดับพรีเมียมแต่พูดตรงๆเสียงที่ดีที่สุดคงเป็นเสียงเครื่องยนต์ ส่วนเรื่องราคา 2025 Lamborghini Revuelto เริ่มต้นที่ประมาณ 650,000 ดอลลาร์ถือว่าเป็นการลงทุนที่จริงจังสำหรับคนที่มองหาทั้งความหรูหราและสมรรถนะระดับสูงสุด